สวัสดีครับ วันนี้มาเตือนภัย นี่งานจีน มีสั่งมาทุกวัน เนี่ย ราคาจะอยู่ประมาณ860 บาท เมื่อวานก็เจอลูกค้าไม่ได้สั่ง มันสุ่มส่งปลายทางนะครับ เดี๋ยวผมจะลองโทรหาลูกค้าดู ผมมั่นใจเลยว่ายังไงก็ไม่ได้สั่ง ฮัลโหลครับ
ครับ
โทรจาก Kerry ครับพี่มีพัสดุมาส่งครับ
ครับ
พี่ได้สั่งไหมครับ มันมียอด860 บาทนะครับ
อะไรวิ
มันเป็นงานจีนนะพี่ พี่ได้สั่งไหมถ้าไม่ได้สั่งผมจะได้ตีคืนให้ครับพี่ เพราะว่าลูกค้าผมโดนหลายคนแล้วพี่
800เอ๊ะ ชื่อสมเด็จนะ
ใช่ครับ สมเด็จ มันเป็นกล่องน้อยๆอะพี่เนี่ย มันเป็นงานจากจีนนะพี่ ลูกค้าโดนหลายคนเลยพี่
ผมไม่ได้สั่งหรอก
แม่สั่งแบบพี่จะดูของกันไม่ได้แต่ผมใกล้จะถึงบ้านพี่ละ
มาดูดิ
ครับ เพราะว่ามีส่งที่อู่ด้วย
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
คุณสมเด็จอยู่ไหมครับ เนี่ย ผมต้องถ่ายไว้เลย แต่พี่อย่าแกะได้ไหมถ้าแกะตีคืนไม่ได้ เหมือนทรายเลยไหม ใช่ไหมพี่
แล้วเขย่าแล้วจะมั่นใจได้แค่ไหนอะ
ลูกค้าผมโดนบ่อยเนี่ยกล่องอย่างเงี้ยแหละเขาไม่ได้สั่ง ถ้าเจ้าตัวเขาไม่อยู่บ้านเงี้ย บางทีพ่อแม่เขารับให้ผมโทรไปหาเขาไม่ติดอย่างเงี้ย แกะมาเป็นพวก ทรายบ้างน้ำยาล้างท่ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่เราไม่ได้สั่งว่างั้นเถอะ
ใช่พี่ผมเห็นกล่องผมรู้เลยผมโทรถามพี่ก่อนเลยว่าได้สั่งหรือเปล่า
ไม่ได้สั่ง
ไม่สั่งก็โดนนะ
มันหลายรอบแล้วไงพี่
ไอ้ของลักษณะนี้นะ
โทรหาโทรไม่ติดไอเนี่ยไอผู้ส่งเนี่ยมันประเทศจีนเนี่ย
โอ้ส่งอย่างจริงเลยแต่งนะ
มันทรายอะไร
แล้วแกก็เป็นคนของ
และราคาจะอยู่ประมาณเนี้ย800 กว่าบาท
เนี่ยนะ
ใช่พี่
โอ้โดนเข้าไปอ้วกเลยนะเนี่ย
ไม่ได้สั่งอะไร
โอ้ดีนะแกบอก
พี่ลองถามให้รู้ที่สั่งอะไรส่งมานี้ป่ะ
สั่งจากประเทศจีนเลยนะ
จากจีนเนี่ย
ครับผมก็ เตือนฝากเตือนพี่ๆเพื่อนๆคอยช่วยดูนะครับ บางทีเราไม่อยู่บ้านเนี่ยเราสั่งของ บางทีโทรมา Kerry โทรไปอย่างเงี้ยครับพวกคนส่งของเขาโทรไปแล้วไม่ได้รับอย่างเงี้ย ระวังด้วยนะครับ พ่อแม่อยู่บ้านเงี้ย ถ้าพี่สั่งของเยอะๆแบบอย่างคนที่ว่าเขาสั่งหลายรายการเงี้ย พี่จดไว้เลยพี่ว่าราคานี้มาตอนไหนอะไรเงี้ย ถ้าราคาไม่ตรงตามที่เราจดพี่อย่าไปรับนะครับ ครับผมเป็นห่วงครับ สวัสดีครับ